นี่แกจะทำอะไรฉันเนี่ย นี่แกทำอะไรฉันอะ
ฉันไม่ทำอะไรแกหรอก ถ้าฉันทำน่ะ ของแกเสียหายหมดเลย
มันหมายความว่าไงอะ
ก็หมายความว่า ฉันจะเอาแกไปขายไง หุ่นแบบเนี้ย ลูกค้าฉันชอบ
หืมไอ้แล้ว
โทษนะครับ ช่วยเมมชื่อในโทรศัพท์ให้ผมหน่อยดิครับ ผมทำไม่เป็นนะครับ
อ๋อ ได้ค่ะ
ขอบคุณมากครับ คุณครับ กินขนมหน่อยไหมครับ
อ๋อ ไม่เป็นไรค่ะ
เอาหน้ากินหน้าเถอะครับ
เออไม่เป็นไรค่ะ
เอาหน้ากินหน่อยนะ
เออ ไม่
จะส่งเสียงนะเว้ย ถ้าไม่อยากเป็นอะไรตอนเนี้ย โทรศัพท์มานี่ ลุกขึ้นมา หันหลัง เร็วๆอย่าคิดว่าจะหนีนะเว้ยระยะเนี้ยหนีไม่พ้นหรอก ไป หนี